คลิปนี้นะคะ เราแวะซื้อทุเรียนที่สว่างแดนดินค่ะ กับพ่อบ้านนะคะ ตอนนี้รอพ่อบ้านอยู่นะคะ ไปจ่ายตังค่ะทุกคน เนี่ยพ่อบ้านเสื้อสีฟ้าๆ นะคะ เอาจักหน่วย ย่านแต่มันขมนี่แหละ หน่วยเยอะหลายกับเปลือกหนาเลย เมา เมา โอ้ย แต่ขมนี่แหละนี่ นี่ดิ ย่านแต่กาบมันหนาเฮ้ย พ่อบ่รู้ นี่ดิ ส่ง
ลุกมาเลย
เออ
ลุกเล็ก
เออ ทุเรียนตกเกรดเขาทั้งนั้นแหละ ไปถามเขาดิ
ไม่รู้บ่
สุกนี่เหรอ มึงเราเรียกคุณ ก็คือเรียกเป็น
ประมาณจักโล
4 โล
โถ่ ตัวเดียว 4 โล มันสุกคักโพด อันนั้นไปเห็นบ่ ช่องรถทำสองหน่วย
ย่านแต่ขมนี่แหละ อ้ายน้องเอ้ย เอาแม่ ได้เลยได้ฝืน แต่ข้อเป็น เฮาข้อเป็น อายหน่วยนี่เด้ คนเยอะมากทุกคน คนเยอะมาก อยู่ที่สว่างแดนดินนะคะ กิโลละ 69 บาท เยื้องๆ โลตัสมานิดหนึ่ง คนเยอะมากเลย อายมันเลือกข้างเนอพี่นะอาย อายไปเลียข้างเนอคุณ จักแลเราก็ยังข้ามไป มีแต่ลูกใหญ่ๆ เอาเลย ให้มันลันเนาจ้ะ หอม หน่วยเลยหอม ใครจะซื้อมาซื้อเอาที่สว่างแดนดินนะคะ คนเยอะมากเลย สูเอาหน่วยเยอะเลยวะเฮา เอาหน่วยน้อยเด้มันจังกาบบาง หอม แต่ส่วนใหญ่มันดิบนะ ลันเนา มันกรีดพร้อมแล้วนะ ทางฝั่งพุ้นสิหน่วยน้อย ทางพุ้น ทางฝั่งพุ้นสิยังหน่วยน้อย ทางนี้สิหน่วยเยอะ ทางฝั่งพุ้น